คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งการอยู่คนเดียวมันสบายใจกว่าการอยู่ท่ามกลางผู้คน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงเลือกที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่กับตัวเอง หรือคุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่รู้สึกแบบนั้น แล้วคนรอบข้างก็อาจจะสงสัยว่าทำไมคุณถึงไม่ชอบออกไปไหน ไม่ชอบปาร์ตี้ ไม่ชอบรวมกลุ่มใหญ่ ๆ เหมือนคนอื่นเขา สังคมมักจะบอกเราว่า การเข้าสังคม การมีเพื่อนเยอะๆ การได้เจอผู้คนใหม่ๆ คือสิ่งที่ดีงาม เป็นสัญญาณของคนที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ ใครๆ ก็อยากมีชีวิตแบบนั้นใช่ไหม เรามักจะเห็นภาพของกลุ่มเพื่อนที่หัวเราะด้วยกัน ครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น หรือคู่รักที่ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอ แล้วคนที่ไม่เป็นแบบนั้นล่ะ คนที่เลือกจะหลบเลี่ยงความวุ่นวาย ชอบความสงบเงียบ คนที่มักจะถูกมองว่าเป็นคนแปลกแยก คนเหงา คนไม่มีเพื่อน หรือบางทีก็ถูกมองว่าเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าเข้าหาใคร แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่เราเห็นภายนอก มันอาจไม่ใช่ทั้งหมดเลย ในทางกลับกันสำหรับคนบางคน การได้อยู่กับตัวเองต่างหาก คือการได้เติมพลัง การได้พักผ่อนอย่างแท้จริง มันไม่ใช่ความโดดเดี่ยว ไม่ใช่ความอ้างว้าง แต่มันคือการเลือก คือความสุขที่มาจากภายใน ลองคิดดูสิ คุณอาจเคยเห็นคนที่ไม่ค่อยพูดในวงสนทนา แต่เวลาเขาพูดทีไร ทุกคนกลับตั้งใจฟัง เขามีความคิดที่ลึกซึ้ง มีมุมมองที่น่าสนใจ หรือคนที่คุณเห็นว่าเขาใช้เวลาว่างอยู่บ้าน อ่านหนังสือ ทำงานอดิเรกคนเดียว แต่เขากลับดูเป็นคนที่มีพลังงานเต็มเปี่ยม มีความสุขกับชีวิตในแบบของเขา นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า สันโดษ ในความหมายที่แท้จริง มันคือการเลือกที่จะแยกตัวออกจากสังคมชั่วคราว หรือใช้ชีวิตในแบบที่เน้นการอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะได้เชื่อมโยงกับโลกภายในของตัวเองให้มากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบผู้คน ไม่ได้เกลียดการเข้าสังคม เพียงแต่เขาต้องการพื้นที่และเวลาส่วนตัวเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ทางอารมณ์ของตัวเองสำหรับคนบางคน การอยู่ท่ามกลางพวกคนมากๆ มันคือการใช้พลังงาน เป็นการ drain เป็นการดูดซับพลังงานออกไปเรื่อยๆ พวกเขาต้องคอยปรับตัว คอยสังเกต คอยตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างอยู่ตลอดเวลา มันเหนื่อยนะ ยิ่งถ้าเป็นคนที่มีความอ่อนไหวสูง หรือเป็นคนประเภท introvert ที่พลังงานจะหมดลงง่าย เมื่อต้องใช้เวลาอยู่กับคนอื่นมากๆ การได้กลับมาอยู่คนเดียว ได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย เป็นส่วนตัว มันคือสวรรค์ของเขาเลย แล้วอะไรคือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างคนที่ชอบสันโดษกับคนที่โดดเดี่ยว คนโดดเดี่ยวคือคนที่ต้องการจะเข้าสังคม ต้องการจะมีเพื่อน แต่ทำไม่ได้ อาจจะเพราะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือมีปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์ เขาอาจจะรู้สึกเหงา อ้างว้าง ไม่มีใครเข้าใจ อยากจะมีใครสักคนอยู่ข้างๆ แต่ไม่มี แต่คนที่ชอบสันโดษคือคนที่เลือกที่จะอยู่คนเดียว เขาไม่ได้รู้สึกเหงา ไม่ได้อ้างว้าง เขามีความสุขกับการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มีโลกส่วนตัวที่น่าสนใจ มีความคิดที่ลึกซึ้ง และเขาก็มีเพื่อน มีความสัมพันธ์ที่ดี เพียงแต่เขาไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นตลอดเวลา หรือไม่ได้ต้องการมากเท่าคนอื่น เขาอาจจะชอบการสนทนาที่ลึกซึ้งกับคนไม่กี่คน มากกว่าการคุยผิวเผินกับคนจำนวนมาก ลองถามตัวเองดูสิว่า เวลาที่คุณอยู่คนเดียว คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกอึดอัด เบื่อหน่าย หรือรู้สึกสงบ ปลอดภัย มีความสร้างสรรค์ คุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียว มันคือการหลีกหนี หรือคือการได้พบเจอตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบสันโดษ คุณอาจจะพบว่าการอยู่คนเดียว มันทำให้คุณได้คิด ได้ทบทวนสิ่งต่างๆ ในชีวิต ได้สำรวจความรู้สึกของตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ โดยไม่ต้องกังวลสายตาคนอื่น คุณอาจจะมีความคิดที่เฉียบคม มีสมาธิในการทำงาน หรือมีความเข้าใจในโลก และผู้คนรอบข้างได้ลึกซึ้งกว่าเดิม ความสันโดษไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีจากโลก แต่เป็นการกลับเข้ามาหาโลกภายในของตัวเอง บางครั้งการถอยออกมาหนึ่งก้าวทำให้เราได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น ได้ยินเสียงภายในใจตัวเองที่มักจะถูกกลบด้วยเสียงภายนอกที่อึกทึกครึกโครม คนที่ชอบสันโดษอาจจะเป็นคนที่มีโลกภายในที่แข็งแรงมาก เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอก เพื่อที่จะรู้สึกมีคุณค่า เขามีแหล่งพลังงานจากภายในที่ไม่มีวันหมด ดังนั้น ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ชอบสันโดษ จงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น คุณไม่ได้ผิดปกติ คุณไม่ได้แปลกแยก แต่คุณแค่มีความต้องการที่แตกต่างออกไปจากคนส่วนใหญ่ และนั่นเป็นสิ่งที่ดี มันทำให้คุณเป็นตัวของคุณเองอย่างแท้จริง การเลือกที่จะอยู่คนเดียวบ้าง ไม่ได้แปลว่าคุณไม่รักใคร หรือไม่มีความสัมพันธ์ที่ดี แต่หมายความว่าคุณรู้จักตัวเองดีพอ รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เติมพลังให้คุณ และอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณหมดพลัง คุณกำลังดูแลตัวเองในแบบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่เข้าใจคนที่ชอบสันโดษ ลองเปิดใจดูสิ ลองมองผ่านมุมมองของพวกเขาดูบ้าง คุณจะพบว่าความสันโดษนั้นไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เป็นความแข็งแกร่งทางจิตใจที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ความสันโดษคือพื้นที่ส่วนตัวที่คุณจะได้เป็นตัวของคุณเองอย่างอิสระ เป็นการเดินทางภายในเพื่อค้นพบและเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันคือของขวัญที่คุณมอบให้กับจิตใจตัวเอง เพื่อให้ได้เติบโตและงดงามในแบบของคุณ ขอบคุณนะที่อยู่ฟังกันจนจบ หวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะช่วยให้คุณได้เข้าใจตัวเอง หรือเข้าใจคนที่อยู่รอบข้างคุณมากขึ้นนะ การเข้าใจธรรมชาติของความสันโดษจะช่วยให้คุณยอมรับตัวเองและคนอื่นได้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบเข้าสังคม หรือเป็นคนชอบอยู่กับตัวเอง คุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในแบบของคุณเองเสมอ ถ้าคุณชอบตอนนี้และอยากเติบโตไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะ แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ในตอนหน้า